สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กอีกเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะมื้อนี้วันที่15เนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะค่ะของเลขมีที่มาเนาะเข้าไปปังๆเฮงๆปังๆเลยเนาะค่ะมื้อนี้เอามาเล็งให้เบิ่งตั้งแต่ต้นคลิปเลยเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเลขมีที่มาเนาะค่ะเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ เข้าตรงๆตัวเน้นตัวเจาะไปเลยเนาะค่ะแบบไม่ต้องกลับ เข้าแบบปังๆดังๆเลยเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเลขมีที่มาที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะเลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะค่ะค่ะ เลขแนวทางงวดนี้ก็เข้ากระดังกระปังให้เพิ่นเนาะสำหรับผู้ใดที่โชคหมานเฮงๆกับเลขมีที่มาเนาะค่ะขอให้มากดไลค์กดแชร์แล้วก็พูดคุยกันแหน่เด้อล็อกกิ๊กอาจจะมาค่ำมาช้าแหน่จักหน่อยหมดมื้อมื้อนี้เพิ่งจะได้อัดคลิปแล้วก็ลงคลิปเนาะเฮ็ดงานมากะเมื่อยแหน่จักหน่อย <laughs> เลยบ่ได้มาลงคลิปซั่วสิอัดคลิปซั่วสิถ่ายอันนั้นอันนี้เนาะค่ะแล้วก็ตัวเลขก็เพิ่งขอเพิ่นมาเนาะเลขเพิ่นเข้าแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อคืนนี้ก็พออยากขอแล้วก็เอามาลงเนาะค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ลงค่ะก็กราบขอบพระคุณ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่เนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณเลขมีที่มาเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องล็อกกิ๊กเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะกราบขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยเนาะมื้ออื่นนี่ก็รัฐบาลไทยถ้ารอลุ้นกันอีกเนาะค่ะมื้ออื่นรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาต่อค่ะมาเบิ่งตัวเลขกันย้อนหลังกันจักหน่อยเนาะสำหรับเลขมีที่มาของลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะเพิ่นก็เข้าไปตรงๆแบบไม่ต้องกลับนะคะ89วิ่งรูดเพิ่นก็เข้าเนาะวิ่งจั่งใดก็เข้าอยู่แล้วเนาะค่ะแต่ที่แน่ๆคือเน้นตัวเน้นตัวเจาะเนาะเฮงปังสุดๆเลยเนาะค่ะสำหรับ FC แฟนคลับของเลขที่มาผู้ใดได้ผู้ใดเฮงก็ดีใจนำเด้อได้น้อยได้หลายก็มาพูดคุยกัน เข้าต่องวดเนาะ งวดที่แล้วก็เข้า งวดวันศุกร์ที่ผ่านมา เพิ่นก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะเหมือนเดิม รอบนี้ก็มาตามต่อตามติดเลยเนาะค่ะ เฮงหมานปังอีหลีเนาะ สำหรับเลขมีที่มา ดีใจนำเด้อค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางตัวใหม่สำหรับวันพุธพรุ่งนี้ 16 ตุลาคม 2567 สิหมานสิเฮงสิปังต่องวด ขอให้หมานมันหมานเฮงๆ บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะ มื้ออื่น ลุ้นรัฐบาลไทย แล้วก็ไปต่อด้วยลาวพัฒนา <laughs> แต่คลิปนี้จะเป็นลาวพัฒนาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาของเลขมีที่มา ขอให้หมาน ขอให้เฮง เข้าดังปังอีหลี ปังสุดๆ เนาะ เลขมีที่มาสองงวดติดแล้วเนาะค่ะ สองงวดติดที่เข้าตัวเน้นตัวเจาะสุดๆ ไปเลย นี่ก็จะเป็นแนวทางของวันที่ 16 ก็คือมื้ออื่นนี่เนาะค่ะ 16 ตุลาคม เลขมีที่มา ลาวพัฒนาวิ่งรูดมี 1 กับ 2 สองตัวหกหาง มี 13 23 14 24 15 แล้วก็ 25 เนาะค่ะ สำหรับเลขเบิ้ลเพิ่นก็มี 11 กับ 22 สามตัวสี่หาง มี 123 124 125 112 เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นก็สิวงให้แบบนี้แล้วเนาะค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องไปแคปหน้าจอกันเอาเนาะ แล้วก็เอาไปเป็นแนวทาง เอาไปเป็นแนวทาง กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามทางช่องล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ถ้าเลขไม่เข้าไม่ปัง เลขบ่เข้ามีหลุด หรือสิหลุดเนาะค่ะ ล็อกกิ๊กกราบขอโทษขออภัย ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังเนาะ กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อน แต่สำหรับถ้าเลขเข้าเลขปัง กะเข้ามาให้กำลังใจอีกคือเก่าเนาะค่ะ ดีใจนำ แม่นเว้าถูกบ่ล่ะหือ <laughs> ขอให้หมานเนาะค่ะ เอา ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังเนาะ สำหรับ FC แฟนคลับ ผู้ใดที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ทางช่องล็อกกิ๊กเนาะ ขอให้เฮง ขอให้หมาน ให้ถูกแนวทางไปนำกันเนาะค่ะ แล้วก็ขอให้ FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาเนาะ บ่ว่าสิเป็นแนวทางหรือในการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันเนาะค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ตัวเลขแนวทางอย่างเดียวเนาะ ขอให้โชคดีมีชัย แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงหลายๆเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ขอฝากไว้เป็นแนวทางอีกช่องทางหนึ่งเนาะ สำหรับลาวพัฒนาของเลขมีที่มา กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางของเลขมีที่มาเนาะ เป็นอย่างสูงที่ให้มาวางทางช่องล็อกกิ๊กเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ